สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับรายการ Ghost สัมผัสสยองในตอนที่ 15 นะครับ ในชื่อตอนที่ว่า ตำนานลัทธิวูดู วูดูนะครับมีความหมายถึงพวกหมอผีในไฮติงอัน เป็นที่มาจากการเรียกขานของบรรดาเจ้าของทาส เดิมทีวูดูเป็นลัทธิทางไสยศาสตร์ของคนแถบหมู่เกาะอินดีสตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในไฮติ ซึ่งมีสาวกของลัทธิวูดูอยู่เป็นจำนวนมาก วูดูนะครับมีต้นกำเนิดมาจากพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ของชนพื้นเมือง ในแอฟริกา ไล่ไปตั้งแต่แกมเบียจนถึงแองโกลา ชาวพื้นเมืองเหล่านี้จะศรัทธาในตัวเทพเจ้าประจำท้องถิ่นเป็นอย่างมาก ทำให้หมอผีและคนทรงพลอยมีหน้าตาเนื่องจากการนับถือเทพเจ้าของชาวบ้านเหล่านั้น ในฐานะที่เป็นสื่อกลางระหว่างเทพเจ้ากับคนพื้นเมืองนั่นเอง ย้อนกลับไปในยุคล่าอาณานิคม บรรดาหัวหน้าเผ่าของชนพื้นเมืองจำนวนมากนะครับ ได้ขายลูกเผ่าหรือว่าเชลยศึกไปเป็นทาสของชาวตะวันตก ในจำนวนทาสเหล่านี้ก็มีพ่อมดหมอผีติดไปด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจให้แก่เหล่าทาสที่พลัดถิ่น ทำให้ความเชื่อและพิธีกรรมของวูดู แพร่กระจายไปยังส่วนต่างๆของโลกอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะโลกใหม่ของโคลัมบัสอันหมายถึงสหรัฐอเมริกา ซึ่งนำทาสเข้ามาเป็นพิเศษ หมอผีในลัทธิวูดูหรือที่เรียกกันว่าโซบ๊อบ แท้จริงแล้วไม่ได้มีอำนาจแก่กล้าด้วยตัวเอง แต่พวกเขาจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากภูตผีและวิญญาณต่างๆ จึงจะสามารถสำแดงฤทธิเดชได้เต็มที่ โซบ๊อบพวกนี้เป็นได้ทั้งชายและหญิง และโซบ๊อบแต่ละคนต้องผ่านการฝึกฝนวิชามาอย่างแก่กล้าเสียก่อน จึงจะทำพิธีกรรมต่างๆได้ อำนาจของโซบ๊อบก็เหมือนแม่มดหมอผีในลัทธิมืดอื่นๆ คือสำแดงฤทธิเดชได้สารพัดประการ เช่นปลุกคนตายขึ้นจากหลุม เหาะเหินเดินอากาศ เครื่องรางของขลัง ยาแฝดคุณไสย เสกคาถาให้คนตายคาที่ก็สามารถทำได้ ตามตำรากล่าวเอาไว้ว่าโซบ๊อบ เป็นชายก็คือสามารถแปลงร่างเป็นลูปการู หรือว่ายุงผีเมื่อไรก็ได้ตามต้องการ และเจ้ายุงผีพวกนี้ก็ร้ายกว่ายุงทั่วไปเป็นร้อยเท่าพันประการ เพราะมันชอบบินไปดูดเอาชีวิตของเด็กทารกในขณะหลับ โซบ๊อบของผู้หญิงเองก็แปลงเป็นยุงผีได้เหมือนกัน แต่ว่ามักแปลงไปเองโดยไม่ได้ตั้งใจ และสามารถควบคุมได้เหมือนโซบ๊อบฝ่ายชาย ในหมู่เกาะอินดีตะวันตกเองนั้น พลังของภูตผีในชุมชนของพวกทาสได้ก่อให้เกิดเจ้าอีกประเภทหนึ่งขึ้นมาใหม่ เรียกว่าโล สรณะความเป็นจริงแล้วนะครับ ก็ไม่มีใครล่วงรู้ว่าโลแต่ละตนนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร ส่วนผู้รู้จริงก็คือพวกหมอผีในระดับสูงเท่านั้น แต่ก็ใช่ว่าหมอผีระดับสูงเหล่านี้ จะบอกกล่าวเรื่องราวทั้งหมดแก่พวกพ่อมดหมอผีทั่วไป เพราะจะเรียกว่าพวกหวงวิชาก็ไม่ผิด เรื่องราวของแต่ละตนจึงเป็นที่รู้จักกันเฉพาะในกลุ่มชนหมอผีชั้นสูงเท่านั้นนะครับ ตามตำนานกล่าวไว้เพิ่มเติมอีกว่าเคยมีการชุมนุมกลุ่มโล หรือเจ้าของพวกวูดูครั้งใหญ่ ซึ่งนำโดยปาปาเล็กบ้า และเมเตอร์แคร์รีโฟโร ที่ถูกอัญเชิญมามีชื่อ และแต่ละองค์ก็แตกต่างกันไป เช่นเอมิเรีย บาโซ แดกเกอร์ไมนา กังแกง และก็เออร์ซิรี โดยเฉพาะตนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเออร์ซิรีจะช่วยให้มนุษย์เกิดความพิศวาสรันจวนและเพิ่มตัณหาราคะได้มากที่สุด และก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ หมอผีจะติดต่อกับโลในการทำพิธีทางไสยศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นจุดประสงค์ร้ายหรือดี หมอผีพวกนี้มีอิทธิพลครอบงำจิตใจของชุมชนชาวไฮติมาก เนื่องมาจากความเชื่อที่ว่า พวกเขาสามารถบงการภูตผีปีศาจให้กระทำการใดๆได้ตามต้องการ พิธีกรรมในการติดต่อกับโลจะกระทำอย่างปกปิดซ่อนเร้น ว่ากันว่าจะต้องใช้เลือดไก่ขาวปลอดมาทำการเซ่นไหว้ และโลจะปรากฏกายมาตามคำอัญเชิญในร่างของงูพิษ ในการประกอบพิธีกรรมของวูดูจะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคนในชุมชน เพื่อเอาแรงใจของทุกคนมารวมกัน ซึ่งก่อให้เกิดพลังอันแรงกล้า และกล่าวกันว่าพลังที่ว่านี้ไม่มีอะไรสามารถมาต่อต้านได้เลยแม้แต่น้อย เมื่อเสียงกลองวูดูดังขึ้นในป่ายามราตรี และเห็นแสงไฟวูบวาบวอมแวมลอดผ่านแนวต้นไม้ นั่นก็หมายถึงชายหญิงทุกคนในหมู่บ้าน จะออกมาเต้นรำกันอย่างบ้าคลั่ง ใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จำต้องถอยให้ห่างเข้าไว้ เพราะค่ำคืนนั้นจะเต็มไปด้วยเสียงระงมโหยหวนของโล ที่ขานรับคำวิงวอนจากบรรดาหมอผีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อนะครับ ในเรื่องราวของลัทธิวูดู หรือถ้าเปรียบกับบ้านเราแล้ว ก็เป็นเรื่องของพ่อมดหมอผีทางไสยศาสตร์คุณเวทนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวสยองขวัญที่ผมได้นำตำนานลัทธิวูดูที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก มาฝากคุณผู้ชมให้ติดตามชมในรายการ Ghost สัมผัสสยอง ผ่านทางรายการของช่อง Assavarak Channel นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับทุกการติดตาม เจอกันได้ใหม่ครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ